สวัสดีครับเพื่อนๆ <laughs> มาเจอกับผมนะครับอ่าสไตล์สไตล์บาโจนะครับอ่าอยู่ในช่องหวยหุ้นบาโจนะครับเพื่อนๆครับอ่า อ่า เมื่อวานก็เปิดช่องไปใหม่อ่าป้องช่องใหม่นะครับอ่าสูตรเด่นสูตรเด็ดสไตล์สไตล์บาโจนะครับแต่ว่าบังเอิญว่าช่องมันมีปัญหาสมาชิกบอกว่าดูไม่ได้นะครับอ่าผมเลยจำเป็นต้องมาลงในช่องหวยหุ้นหมดเลยนะครับในช่องหวยหุ้นบาโจนะครับผมจะรวมทุกสูตรไปอยู่ในนี้เลยนะครับอ่าทุกเลขกันเลยนะครับทุกหวยกันเลยนะครับทั้งหวยหุ้นหวยรัฐบาลและก็ หวย เวียดนามนะครับหวยมาเลแล้วก็หวยลาวนะครับต่อไปผมจะลงไอ้เรื่อยๆครับไอ้กับสมาชิกครับตอนนี้ยังไม่พร้อมอยู่นะครับแค่ลงกับหวยหุ้นกับ หวยรัฐบาลก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับผมจะเอาสูตรสองตัวล่างนะครับสูตร Bj หนึ่ง นะครับสูตรปรับปรุงนะครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้าไปสองตัวตรงนะครับเพื่อนๆครับผมให้ดูสถิติก่อนนะครับเดี๋ยวย้อนแล้ว งวดที่จะถึงนี้วันที่หนึ่งเดือนสองนะครับเดี๋ยวผมจะดูวิธีคำนวณด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆหลายท่านก็อยากจะติดตามชมคลิปวิธีคำนวณของผมครับพอหยุดไปนานหลายเดือนแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ YouTube มันมีปัญหานะครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้เลยก็เอามาฝากเพื่อนๆแล้วกันนะครับเริ่มจากสูตรหวยสองตัวล่างนะครับสูตร Bj หนึ่ง นะครับเป็นสูตรปรับปรุงใหม่ คลิปที่ผ่านมาที่คลิปก่อนก็จะเป็นสรุป สูตรหวยหลังเลขออกนะครับเพื่อนๆนะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่สิบวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดนะครับเอามาคำนวณนะครับเพื่อนๆนะครับจะได้หลักสิบ สี่ตัวหลักหน่วยสี่ตัวนะครับเพื่อนๆนะครับก็มาจับคู่กันทั้งหมดนะครับอ่าก็จะได้อ่า ทั้งหมดอ่าสิบ สิบห้าอ่าสิบ สิบหกตัวนะครับเพื่อนๆนะครับอ่านะครับแล้วก็ผมจะ คัดให้เหลือหกตัวนะครับเป็นหกตัวเด่นสำหรับงวดที่ถึงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับสถิติที่ผ่านมานะครับงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบสองนะครับก็ออกเจ็ดเจ็ดนะครับทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับงวดนี้ก็จะได้สอง สาม สี่ ห้านะครับหลักสิบหลักหน่วยก็เป็นสาม สี่ ห้า หกนะครับ งวดวันที่สิบหก เดือนสิบสองครับเลขออกสามห้าเลขล่างนะครับก็เข้าทั้ง สองตัวเลยนะครับนะครับสามห้านะครับ สามตั้งตั้งตัวตรงแล้วก็ตัวโต๊ดนะครับเพื่อนๆนะครับในหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับนะงวดวันที่สิบสองเดือนอ่าวันที่สิบหกเดือนสิบสองนะครับอ่าสามห้านะครับอ่าวิธีก็ก็จะได้หลักสิบห้า หก เจ็ด แปดนะครับหลักหน่วยก็เป็นหก เจ็ด แปด เก้านะครับอ่างวดต่อไปออกอะไรครับวันที่สามสิบเดือนสิบสองออก สี่ หกนะครับอ่ามาเฉพาะหลักหน่วยนะครับงวดนี้นะครับอ่า งวดออกสี่ หกนะครับอ่ามาเฉพาะหลักหน่วยตัวเดียวคือเลขหกนะครับเพื่อนๆนะครับอ่า อ่าเข้าเข้าตัวเดียวนะครับนะงวดวันที่สามสิบเดือนสิบสองนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าคำนวณหลักสิบก็จะได้หนึ่ง สอง สามนะครับนะหลักหน่วยก็จะเป็น สี่ ห้า หกนะครับเพื่อนๆนะครับอ่า นะครับงวดที่ผ่านมาครับบอกอะไรครับอ่าสองห้าตรงๆนะครับก็ได้ทั้งหมดสิบหกชุดนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าสิบหกชุดก็หลักสิบก็เข้าสองนะครับอ่าหลักหน่วยก็เข้าอ่าเข้าเก้าห้านะครับเพื่อนๆครับอ่าก็เป็นสองห้านะครับอ่า นะครับงวดนี้ครับมาดูงวดนี้กันเลยนะครับผมให้ดูวิธีคำนวณด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับสมาชิกที่ต้องการจะดู วิธีคำนวณนะครับเพื่อนๆนะครับ วิธีคำนวณครับอ่าก็เอาเลขท้ายสองตัวล่างนะครับอ่างวดตัดไปนะครับก็คืองวดวันที่สี่อ่างวดวันที่สิบสามอ่าวันที่สามสิบเดือนสิบสองมาคำนวณนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าก็ต้องตัดไปอีกอีก อีกงวดหนึ่งทุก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 งวดนะครับอ่า คือจะเอางวดนั้นมาออกมาคำนวณไม่ได้นะครับเพื่อนๆครับอ่าวิธีคำนวณครับเอางวดเลขท้ายสองตัวล่างของวันที่สามสิบมาคำนวณมาเป็นของงวดนี้นะครับเพื่อนๆครับวิธีคำนวณครับเอามาตั้งนะครับหลักสิบก็เอา หลักสิบนะครับอ่าหลักสิบ ล่างนะครับมาตั้งนะครับอ่ามาตั้งตรงกลางนะครับอ่านับถอยหลังไปสองแต้มนะครับก็เป็นสามเป็นสองนะครับนับเพิ่มแต้มหนึ่งแต้มก็เป็นห้านะครับก็จะได้ตัวเด่นหลักสิบสี่ตัวนะครับส่วนหลักหน่วยก็เอาหลักหน่วยสองตัวล่างนะครับอ่าเอามาตั้งตรงกลางนะครับอ่าหลักหน่วยคือหกนะครับเอามาตั้งนะครับนับลดแต้มหนึ่งแต้มก็เป็นห้านะครับนับเพิ่มแต้มไปอย่างละแต้มก็เป็นเจ็ด แปดนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าก็จะได้ตัวเด่นทั้งหมดสี่ตัวสิบหลักสิบ สี่ตัวหลักหน่วยสี่ตัวนะครับอ่าจับคู่กันนะครับทั้งหมดก็ได้สิบหกตัวนะครับสิบหกชุดนะครับจับคู่ก็เป็น สอง ห้านะครับอ่าสอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า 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 หก ห้า เจ็ด ห้า แปด นะครับได้ทั้งหมดสิบหกชุดนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ามาฝากเพื่อนๆสิบหกชุดหลังจากนั้นนะครับผมจะตัดชุดเด่นนะครับเพื่อนๆไปเลยนะครับอ่า ตัดชุดเด่นทั้งหมดก็จะได้หกชุดนะครับอ่างวดที่ผ่านมาครับผมไม่ได้จัดชุดเด่นให้เพื่อนๆนะครับเพราะว่าไม่อยากเพื่อนๆอ่า ต้องลังเลนะครับเพราะมันมีทุกสูตรแล้วครับผมจะตัดชุดเด่นให้กับเพื่อนๆไปเลยนะครับอ่ามันจะได้อ่าเป็นแนวทางที่แคบลงนะครับสำหรับงวดต่อไปนะครับอ่ามาดูครับตัดชุดเด่นแล้วนะครับชุดเด่นล่างทั้งหมดก็จะได้หกตัวก็เป็นสอง หก สอง เจ็ด สอง แปดนะครับอ่า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปดนะครับจะได้หกตัวนะครับมาดูกันว่าครับ หกตัวนี้นะครับอ่าหรือว่าในสิบหกตัวนี้มันจะมาในเลขล่างวันที่หนึ่งเดือนสองนี่หรือเปล่านะครับอ่าเพื่อนๆก็ต้องใช้วิญญาณด้วยแล้วกันนะครับอ่าอยากได้ชุดน้อยก็เพื่อนๆก็เอาไปตัดเอาเลขดับมาตัดแล้วกันนะครับอ่าหรือว่าเลขเด่นของอาจารย์ท่านอื่นที่ว่าท่านว่าเด็ดแล้วนะครับมาตัดอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับมาดูว่าครับวันที่หนึ่งเดือนสองที่ถึงเนี้ยมันจะเข้าหรือเปล่านะครับในชุดสองตัวล่างบางงวดที่ผ่านมาก็เข้าสอง ห้าตรงๆไปนะครับในสูตรนี้นะครับผมก็ตัดให้เหลือชุดน้อยแล้วอยู่ที่เพื่อนๆจะใช้วิทยานะครับเพราะผมเน้นย้ำทุกครั้งว่าสูตรหวยมันไม่เสมอไปนะครับเพื่อนๆนะครับที่มันจะเข้าทุกงวดมันเป็นแค่แนวทางนั้นเองนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วพรุ่งนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆร่ำๆรวยๆแล้วกันนะครับหวังว่าวันที่หนึ่งเดือนสองนี้ถูกหวยร่ำรวยด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ